โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้ที่ญี่ปุ่นฝนตกค่ะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:20 น.ค่ะ ออกไปทำงานแล้วนะคะ ชีวิตประจำวันค่ะ หน้าบวมมากเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ชีวิตประจำวันนะคะ ทำผมนิดหน่อยค่ะ ก็จะออกไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะที่ญี่ปุ่น อากาศครึ้มทั้งวันค่ะวันนี้ คือไม่อยากออกจากบ้านเลยค่ะ อยากจะนอนอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ แต่ก็ต้องทำยังไงได้นะคะ ชีวิตต้องดิ้นรนค่ะ นี่ค่ะ ออกไปทำงานก็ต้องทำผมนิดหน่อยนะคะ แต่งหน้า ให้เหมือนคนนิดหน่อยค่ะ ก็อยู่ข้างในบ้านคืออะไรก็ได้ค่ะ ออกข้างนอกบ้านก็ขอให้เหมือนคนนิดหน่อยค่ะ ไอชา นี่ค่ะ มัดผมนะคะ ทุกวันต้องทำแบบนี้ค่ะ ชีวิตประจำวันนะคะ ทำกับข้าวเสร็จ ทำปิ่นโตเสร็จก็ ตัวเองยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็มาทำผมทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะไปกินข้าวนะคะ แล้วก็ออกไปเดินทางไปทำงานกันค่ะ จะออกจากบ้านก็ประมาณเวลาประมาณ 8:03 น.นะคะ 8 โมงหรือว่าก่อน 8 โมงนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ มัดผมทำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทุกวันคือทำแบบนี้ค่ะ ชีวิตประจำวันเลยนะคะ กี่ปีกี่เดือนก็แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ อยู่ง่ายค่ะ อยู่ง่ายเดินง่ายค่ะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนนะคะ ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ วันนี้ทรงผมเหมือนเดิมทุกวันค่ะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันทำงานนะคะ วันพฤหัสนี้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ SrisuwanKuwahara แม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ และขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ ศรีก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ